ไอ้เจตทหารมือใหม่ ใจเกินร้อยแต่สมองศูนย์ เรื่องมันมีอยู่ว่า ไอ้เจต ไอ้หนุ่มสายเขียว สายดีด สายขี้เกียจระดับ เจ็ด ตำนาน สิบสอง ตำนาน ชีวิตมันมีแค่นอน แดก ดูดน้ำสีเขียว ยิ้มมุมปากเหมือนเกิดมาเพื่อกินกับนอนเป็นอาชีพ แล้วจู่ๆฟ้าเล่นตลก หมายเรียกทหารเกณฑ์มันบินเข้าบ้าน โอ้ย ไอ้เจตแม่งช็อกเหมือนเพิ่งรู้ว่าลอตเตอรี่ข้างบ้านถูกรางวัลที่หนึ่ง วันแรกเข้ากรม งงตั้งแต่ก้าวเท้าแรก เห็นอะไรขาวๆก็นึกว่าข้าวเหนียว เห็นอะไรเขียวๆก็นึกว่ากัญชา มันเดินงงๆอยู่ เสียงผู้พันตะโกน ไอ้เจตยืนตรง สะดุ้งดิครับ ตกใจจนเรอออกมาเป็นโน้ตดนตรี และแล้วจุดเปลี่ยนของชีวิตก็มาถึง ลูกสาวผู้พัน โอ้โห สวย สวยแบบ ถึงขั้นลืมวัวตายควายล้ม หยุดความขี้เกียจมันไปชั่วขณะ ใจเต้นจนสมาร์ทวอทช์ส่ง message มา เต้นเยอะไปนะคะ คุณกำลังจะหัวใจวาย ไอ้เจตคิดในใจ คนนี้แหละ กูต้องจีบให้ได้ ถ้าไม่ได้กูไม่อยากอยู่บนโลกแล้วหวา เวอร์ไปก่อน แต่ยังไม่ทันจะเดินไปจีบ ผู้พันโผล่มาอย่างกับวิญญาณ อยากจีบลูกสาวกูเหรอ วิดพื้นวันละ ห้าร้อย ครั้ง ถ้าทำครบหนึ่งเดือน กูอนุญาต โอ้โห ไอ้เจต เวรแล้วกู อันนี้ไม่ใช่วิดพื้นธรรมดา แต่คือวิดเอาแต้มบุญ ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งไอ้คนขี้เกียจขั้นสุด จะต้องวิดพื้นจนกล้ามขึ้นยันขอบตา ตั้งแต่นั้น วิดพื้นเช้า วิดเที่ยง วิดเย็น วิดตอนขี้ วิดพื้นตอนกำลังฝันยังมี กูนอนยังวิด เพื่อนแอบถาม มึงไม่เหนื่อยเหรอ ไอ้เจตยิ้มมุมปาก หล่อแบบมโนขั้นสุดแล้วตอบว่า เหนื่อยดิ แต่ความเหนื่อย มันแพ้ความเงี้ย เอ้ย ความอยากได้ ทุกคนอึ้ง มันพูดอะไรของมันวะ หนึ่งเดือนผ่านไป ไอ้เจตแม่งทำได้จริง วิดพื้นครบ ห้าร้อย ครั้งทุกวัน ไม่ขาด ไม่เกิน กล้ามขึ้นยันหูรูด ซิกแพคแน่นจนเพื่อนเรียกซิกแพค แขนเป็นมัดๆเหมือนไส้กรอกวุ้นเส้น จนผู้พันยิ้มและพูดว่า เออ มึงมันลูกผู้ชาย ไปจีบลูกกูได้ และแล้วไอ้เจตก็ได้ลูกสาวผู้พันสมใจ แต่ผมใจหายแป๊บนะครับ หลังจากนั้นไอ้เจตไม่เคยวิดพื้นอีกเลย เห็นดัมเบลทีไรเหงื่อแตก เห็นกล้ามตัวเองยังส่ายหัว มันพูดว่า กูพอแล้ว กล้ามกูขอกลับไปนุ่มเหมือนเดิม แล้วคุณน่ะ จะยอมวิดพื้น ห้าร้อย ครั้งต่อวันเพื่อความรักไหม คอมเมนต์มาเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ไอ้เจตด้วย ไม่งั้นมันจะงอแงเอาน้ำสีเขียวราดหัวตัวเองโชว์